ครับสวัสดีครับยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ทีแอนด์ท๊อป ซาวด์เอ็นจิเนียร์นครสวรรค์นะครับผมวันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวเป็น UD นะครับ ESCOT คันนี้นะครับเป็น 12 ล้อนะครับเกียร์ออโต้นะฮะวันนี้เราก็มาหน้างานนะครับผมเรามาติดตั้งนะครับถึงสถานที่เลยนะครับเป็นศูนย์ UD นะครับผมคันนี้ก็เป็นรถ 12 ล้อเป็นรถพ่วง นะครับเป็นรถพ่วงยาวมีหางนะครับผมมาติดตั้งทำอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นะฮะเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะเห็นนะครับว่าตัวจอนะครับได้ติดตั้งใหม่นะครับผมนะครับเป็นรุ่นจอ Android นะครับ KNACK นะครับรุ่นนี้ใช้ตัวไซส์จอ 9 นิ้วนะครับ4 คอแรม2 ROM 16 นะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับเป็นชุดลำโพงชุดกล้องถอยแล้วก็เป็น กล้องบันทึก หน้านะครับผมนะครับเป็นสกรีน นะฮะ ตัวนี้เป็นจอ Android ไซส์ 9 นิ้วนะครับติดตั้งอย่างลงตัวและสวยงามเดี๋ยวลองภาพถอยหลังให้ผมหน่อยครับ นี่นะครับท่านจะเห็นว่าสีสันสดใสและสวยงามนะครับผมสำหรับตัวกล้องบันทึกและก็ ตัวจอ Android นะครับภาพสวยมากๆนะครับผมก็เวลาถอยหลังนะครับเราก็จะเห็นทัศนวิสัยจากด้านหลังซึ่งเป็นรถยาวเนี่ยเราไม่เห็นอยู่แล้วว่าด้านหลังมันมีสิ่งกีดขวางอะไรอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยของผู้ขับนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเข้าเกียร์ว่างได้เลยครับ นะฮะแล้วก็เพิ่มเติมนะครับเป็นตัวจอ Android ซึ่งตัวจอตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับเลือกเล่นเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ผ่าน Play Store ได้เลยเราอยากโหลดแอปอะไรอยากเล่นตัวไหนนะครับก็โหลดมาใช้งานกันนะครับอย่างเช่นนะครับ YouTube นะฮะตรงนี้นะครับสามารถแบ่งเล่นพร้อมกันนะครับได้2หน้าจอนะครับ เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นชุดลำโพง6นิ้วนะครับเป็น Emblaze นะครับติดตั้งเข้าไปไซส์เดิมเนี่ยเป็น4นิ้วนะครับแต่เราขยายไซส์เป็น6นิ้วนะครับติดตั้งได้อย่างลงตัว นะฮะเสียงดีแน่นอนนะครับเป็น ลำโพง2ทางนะครับเป็นลำโพงกลางแหลมนะฮะแล้วก็เป็นชุด กล้องบันทึกด้านหน้านะครับติดตั้งเดินสายและเก็บสายให้เรียบร้อย นะครับผมมี warranty ให้2ปีนะครับ อันนี้เป็นYouTube นะครับก็สามารถเลือกเล่นได้เลย นะครับหรือว่าจะเป็นแอปอื่นๆนะครับเราก็โหลดมาใช้งานกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจอ Android นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ UD ESCOT นะครับ UD ESCOT ใหญ่มาเริ่มเทิมเลยครับ มองไม่เห็นอยู่แล้วว่าด้านหลังมีอะไรนะครับ ซึ่งมันตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับ ผู้ขับขี่นะฮะ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ นะฮะ ตรงกลางเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาถอดลูกมันนะครับ เราสามารถ ปลดได้เลยนะครับปลดตัวแม่ตัวลูกออกกันนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เราเดินสายเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม นะฮะ อันนี้คือกล้องถอยหลังนะครับ ที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่ นะฮะเป็นไงครับสวยงาม โอเคนะครับ ถ้าท่านใดมีรถพ่วงรถ10ล้อนะครับ อยากจะติดนะครับจอ Android แล้วก็ กล้องถอยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ของคนขับนะครับผมนะฮะเราเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม 091 554 4456 นะครับผมทีแอนด์ท๊อปซาวด์เอนจิเนียร์นครสวรรค์ยินดีต้อนรับนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ลากันไปก่อน นะฮะสวัสดีครับ